ในใจมันเหมือนว่าเราคู่กันผูกพันและรักกันมาแสนนานทั้งทั้งที่สองเราเพิ่งจะพบกัน
ฉลองเรื่องอะไรเหรอครับแม่
ไม่มีอะไรวันนี้แม่แค่สบายใจ
แปลว่างานที่ไปทำเรียบร้อยดีใช่ไหมครับ
จ้ะ
แล้วที่ไม่สบายก็หายแล้วใช่ไหมครับ
อืม พัดมีอะไรกับแม่หรือเปล่า
เปล่าครับ ผมแค่จะมาบอกแม่ว่า เดี๋ยวผมกับไอวีจะกลับกรุงเทพแล้ว
ก็ตามใจพัดละกันเอาไว้เจอกันที่กรุงเทพก็ได้
ครับ งั้นผมขอตัวนะครับ
อืม
ทำไมมึงไม่ถามแม่งไปตรงๆวะ
กูไม่กล้าวะ
ทำไมวะ หรือว่ามึงเห็นแม่มึงทำอะไรมา มึงเลยเครียดขนาดนี้ บอกกูได้ปะ
นี่มันเกิดอะไรขึ้น
พ่อ แม่มีเรื่องอยากจะคุยด้วย วันนี้แม่เจอคุณภาวินีที่ตลาด
แล้วเขาว่าไงบ้างอะ
เขาบอกเขาเคยรู้จักแม่ พ่อรู้เรื่องนี้ใช่ไหม
พ่อ
พ่ออย่ามาโกหกแม่นะ คุณพาเขาบอกแม่แล้ว ว่าเมื่อก่อนแม่เป็นใคร
นี่แม่รู้เรื่องแล้วเหรอ
เขาบอกว่าแม่ บอกว่าแม่เป็นคนใช้ของคุณเอกรินทร์ บอกว่าแม่ฆ่าลูกฆ่าเมียของเขาแล้วแม่ก็หนีความผิดมา พ่อรู้เรื่องนี้ใช่ไหม ตลอดยี่สิบปีที่ผ่านมาเนี่ย พ่อถึงไม่เคยให้แม่ไปไหน ไม่ให้แม่สุงสิงกับใคร พ่อถึงไม่อยากให้แม่จำอดีตได้
แม่
แม่ไม่เคยคิดเลยว่าแม่จะเป็นคนเลวร้ายได้ขนาดนี้ พ่อรักคนอย่างแม่ได้ยังไงอะ แม่ตัดสินใจแล้ว พรุ่งนี้แม่จะไปหาคุณเอกรินทร์แม่อยากจะรู้ความจริงทั้งหมด
ไม่นะแม่ไม่นะไม่
ไม่ แม่ตัดสินใจแล้ว พ่ออย่ามาห้าม
แม่ แม่
พี่ฟ้า
ลม พ่อกับแม่ล่ะ
ลมก็ไม่รู้เหมือนกันน่ะ ลมหารอบบ้านแล้วก็ไม่เจอ
เขาหายไปไหนกันน่ะ
พ่อพาแม่มาที่วัดทำไมอะ
ต่อหน้าพระประธานองค์นี้ พ่ออยากให้แม่เชื่อว่าสิ่งที่พ่อพูดเป็นความจริง คุณภาวินีเขาโกหก แม่ไม่ได้เป็นฆาตกรที่เขาว่า
พ่อรู้ได้ยังไง
คนที่ทำให้ลูกกับเมียคุณเอกรินตาย คือพ่อเอง
ไม่ใช่ แม่ไม่เชื่อ พ่อเป็นคนดีนะ ตั้งแต่เราอยู่ด้วยกันมาเนี่ยพ่อไม่เคยทำร้ายใครเลย แม่ไม่เชื่อ
เชื่อพ่อเถอะ แม่คิดว่าคนอย่างแม่จะฆ่าคนอื่นได้งั้นเหรอ แม่คิดดูดีๆนะ ขนาดปูกับปลาเป็นๆแม่ยังไม่กล้าฆ่าเลย แล้วแม่จะกล้าฆ่าคนได้ยังไง
แต่ แต่คุณภาวินี เขาบอก
นี่แม่ไม่ต้องคิดละ เชื่อพ่อเถอะ พ่อเป็นคนทำเอง
ไม่ แม่ไม่เชื่อ พ่อจะรับผิดแทนแม่แม่รู้นะ
แม่ พ่อทำเองแม่ มันเป็นอุบัติเหตุ พ่อพยายามหนีมายี่สิบปีไม่คิดว่าจะเจอพวกเขาอีก แล้วถ้าเกิดว่า คุณเอกลินเขารู้เรื่องนี้ พ่อคงติดคุก พ่อไม่ได้ห่วงตัวพ่อเองหรอกนะ แต่แม่กับลูกล่ะ จะอยู่กันยังไง
ลุงเอกคะ ลุงเอกคะ นุชเอาน้ำผลไม้มาให้ค่ะ
นี่ไอ้นุช ไปไหนมา
อาตีคะ นี่คือป้าดุจดาวใช่ไหมคะ
ใช่ทำไมหรอแล้วนี่แกเอากระเป๋าตังค์ลุงเอกมาทำไม
อาตีดูนี่ดีๆนะคะ
เฮ้ย
เขาชื่อไข่มุกค่ะเป็นแม่ของสายลมเมื่อวานนุชเจอก็ว่าหน้าคุ้นๆแต่นึกไม่ออกว่าเคยเห็นที่ไหนอะ
เหมือนมาก ยิ้มก็เหมือน ยังก็เป็นคนคนเดียวกันน่ะ
ใช่
ไม่ได้แล้วไอ้นุช ไปหาลุงเอกกัน
เหมือนมาก นี่แม่ฟ้าใสเหรอ
ใช่ค่ะคุณลุง
พี่เอกคะ อย่าว่าน้องอย่างนั้นอย่างนี้เลยนะคะ มันจะบังเอิญไปไหมคะ ที่แม่ยายฟ้าใสหน้าตาแบบนี้ แถมยังมีแหวนไข่มุกสีชมพูอีกอะค่ะ
ดุจดาวชัดๆ
ลุงเอกคะ อย่าหาว่านุชอะไรเลยนะคะ ถ้าเป็นป้าดุจดาวจริงตั้งยี่สิบกว่าปีทำไมไม่กลับมาหาลุงเอกอะคะ
ฉันต้องไปเห็นเขาด้วยตาของฉันเอง
เอาคุณลุงคุณนุชเร็วเร็วเลย เร็วเร็ว ไปค่ะไปค่ะ
ในใจมันเหมือนว่าเราคู่กันผูกพันและรักกันมาแสนนานทั้ง